ชอบรูปปกไลฟ์น่ารัก <laughs> มันก็จะมีพุงหน่อยๆนะคะ รูปปกไลฟ์เพราะว่าเราแบบกินหมูกระทะไปจนอิ่มแล้ว <laughs> แล้วเราก็ไปเข้าห้องน้ำแล้วเราก็เฮ้ยกระจกตรงนี้สวยขอแชร์สักนิดนึง <laughs> แต่ว่าก็มีความเป็นไอ้เต้าอ้วนแล้วนะคะ เพราะว่ากินเข้าไปเยอะมาก คือแบบ วันวันนั้นอะวันที่กินฮาโลวีนกันใช่ไหม คือพี่เคดาบอกว่าซื้อหมูมาหลายแผงมาก แล้วตอนแรกคิดว่าจะไม่หมด แต่แล้วก็หันมาเห็นหนูก็บอกว่าโอเค ลืมไปว่ามีจ๋าหมดแน่ๆ แล้วก็หมดจริงๆค่ะทุกคน หนูเป็นคนเหมาหมูเกลี้ยงหมดเลยค่ะ คือ แบบ ปิ้งหมูเสร็จแล้วใช่ไหมมันก็แบบไม่มีใครกินแล้วแบบชุดสุดท้ายที่อยู่ในเตาก็คือทุกคนตักมาใส่จานหนูหมดเลยแล้วหนูก็แบบโอ้ยอิ่มกินไม่ไหวแล้วหนูก็เขมือบหมดเพราะว่าด้วยความเสียดายนะคะ <laughs> อ้วนมากแล้วมันแบบเป็นหมูแบบหมูสามชั้นเบคอนอย่างเงี้ยหนูแบบอ่าความอ้วน <laughs> ไหนภูมิ หาหมูกระทะกินต่อดีมะ <laughs> หิวมาจากไหนหลุมดำในตำนาน ฮะกินฮาโลวีนเหรอหมายถึงวันที่เอิ่มกินข้าววันฮาโลวีน <laughs> หลุมดำไม่ผิดหวัง <laughs> พุ่งออก จ๋าจะกล้ากินเยอะหรือเปล่าถ้าพี่รหัสพาไปเลี้ยงจริงหนูอะกินนิดเดียวเวลาแบบพี่รหัสพาไปเลี้ยงอ่ะเพราะว่าแบบ ประหยัดประหยัดตังค์ไง <laughs> แต่ถ้าเลี้ยงบุฟเฟ่ก็คือเต็มที่นะคะเต็มที่ หนูจะล้างท้องรอไปเลยค่ะสามวัน แบบบุฟเฟ่จะกินเต็มที่เหรอใช่กินเต็มที่เลยแต่ว่าบางทีก็อาจจะไม่ค่อยเต็มที่เพราะว่าแบบเหมือนเราแบบเอาแต่เมาส์อะไรแบบนี้ลมมันก็จะเข้าไปในท้องมากเกินไปแล้วแบบก็จะอิ่มเร็วมากถ้าแบบ พูดไปกินไปนะคะ ชอบกินบุฟเฟ่ร้านไหนขอตัวย่อหน่อยย่อยังไงดีอะ ชอบกินบุฟเฟ่ร้านไหนขอตัวย่อหน่อย เอิ่ม จริงๆก็กินได้หมดนะแบบไม่ได้มีร้านไหนชอบเป็นพิเศษ แต่ว่าชอบกินแบบพวก ที่เป็นบุฟเฟ่อาหารญี่ปุ่นอะไรเงี้ยไม่รู้จะ ย่อยังไงอะตัวขึ้นต้นด้วย ตัว เค ละกันลงท้ายด้วยตัว N เออชอบร้านที่มีคนเลี้ยงใช่ ร้านคอ <laughs> พี่ก็ชอบใช่ไหมคะอร่อยค่ะแต่ว่าแอบแรงนิดนึงแต่อร่อยค่ะ